สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวเที่ยงเศรษฐกิจค่ะ กับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุล ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวในปีนี้นะคะ นอกจากจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวค้าปลีกและยานยนต์แล้วนะคะ ก็ยังพบว่าอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากปัจจัยลบด้านเศรษฐกิจและการเมืองเช่นกันค่ะ โดยศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เปิดเผยค่ะว่าในรอบ สิบ เดือนแรกของปีนี้ โครงการที่อยู่อาศัยเปิดตัวใหม่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล โดยภาพรวมยังคงลดลงร้อยละ สิบห้า จากช่วงเดียวกันของปีก่อน หรือว่ามียอดเปิดตัวใหม่ประมาณ แปดหมื่นสี่พันสองร้อย ยูนิต แต่คาดว่าแนวโน้มทั้งปีค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ยูนิต โดยลดลงจากปีก่อนประมาณ สองแสน ยูนิต ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากปัญหาความไม่สงบทางการเมืองในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้ ทำให้ผู้ประกอบการเลื่อนการเปิดโครงการใหม่มาในช่วงครึ่งปีหลังเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่เชื่อว่าทิศทางตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปีหน้าจะเติบโตจากปีนี้ประมาณร้อยละ แปดถึงสิบ โดยเฉพาะโครงการคอนโดมิเนียมตามการขยายเส้นทางรถไฟฟ้าสายใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นโดยปัจจัยที่ทำให้ตลาดฟื้นกลับมาเป็นบวกได้ในปีหน้าเกิดจากการลงทุนในโครงการต่างๆของภาครัฐที่จะทำให้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวขึ้นด้วยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ค่ะ มอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงจูงใจให้เกิดการพัฒนาการบริหารงานและการให้บริการแก่ประชาชนค่ะหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่น ซึ่งเป็นผลงานในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวม สิบ ประเภทรางวัล อาทิรางวัลบริษัทประกันชีวิต ที่มีการบริหารงานดีเด่น ลำดับที่หนึ่งได้แก่เมืองไทยประกันชีวิต ลำดับที่สองไทยประกันชีวิต ลำดับที่สามบริษัท เอ ไอ เอ รางวัลสถานศึกษาดีเด่นชนะเลิศระดับประเทศโครงการยุวชนประกันภัยได้แก่โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม จังหวัดกำแพงเพชร รางวัลโฆษณาสั้นระดับอุดมศึกษาชนะเลิศได้แก่นายสุริยันแดงอินทวัฒน์จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนายรัชตะ กล้ากาดขายจากมหาวิทยาลัยศิลปากรและรองชนะเลิศอันดับสองนางสาวจิรดาเอกประเสริฐกุล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ ปัจจุบันนะคะธุรกิจประกันภัยมีสินทรัพย์ลงทุนกว่า สอง ล้านล้านบาท มีเบี้ยประกันรวม ห้าแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท เติบโตจากปีก่อนร้อยละ เก้าจุดสี่หก ค่ะ ด้านสถาบันการเงินนะคะเร่งยกระดับการให้บริการเพื่อรองรับธุรกรรมการเงินข้ามชาติมากขึ้นค่ะล่าสุดธนาคารกรุงศรีอยุธยายกระดับบริการสู่ Global Market รองรับลูกค้าทุกกลุ่มทั่วโลก นายตรักบุญนาคประธานคณะเจ้าหน้าที่ด้านบริหารการเงินธนาคารกรุงศรีอยุธยาเปิดเผยค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเพิ่มขีดความสามารถการให้บริการสู่กลุ่มธุรกิจ Global Market โดยนำเสนอผลิตภัณฑ์และให้บริการการเงินในรูปแบบ One Stop Financial Market Solution ครอบคลุมลูกค้าทั้งกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่กลุ่มบรรษัทข้ามชาติกลุ่มลูกค้า เอส เอ็ม อี รวมถึงกลุ่มสถาบันการเงินโดยจะให้บริการผลิตภัณฑ์เพิ่ม ห้าสิบ รายการในกลุ่มธุรกรรมเงินตราต่างประเทศกลุ่มบริหารและจัดการความเสี่ยงกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการลงทุนซึ่งจะครอบคลุมศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลกนะคะอาทินิวยอร์กลอนดอนโตเกียวสิงคโปร์ฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้นอกจากนี้ธนาคารยังมีแผนสนับสนุนลูกค้าที่จะขยายธุรกิจไปยังประเทศต่างๆในอาเซียนด้วยโดยใช้เครือข่ายของธนาคารแห่งโตเกียวมิตซูบิชิ ยู เอฟ เจ ในเครือของ เอ็ม ยู เอฟ จี ที่มีอยู่ในมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ กัมพูชา พม่า และเวียดนาม ทำให้ธนาคารสามารถให้บริการในทุกสกุลเงินของอาเซียนค่ะ ส่วนการซื้อขายในตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะดัชนีหุ้นไทยเคลื่อนไหวผันผวนค่ะขณะที่การซื้อขายหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดแดนบวกเล็กน้อยจากรายงานผลประกอบการของบริษัทวอลมาร์ทส่งผลให้ดาวโจนส์นะคะทำนิวไฮรอบใหม่อีกครั้งค่ะโดยดัชนีดาวโจนส์นะคะเพิ่มขึ้นไปได้ สี่สิบจุดห้าเก้า จุดปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดเก้า จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น ห้า จุดปิดที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบจุดหนึ่งสี่ จุดและ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้นไป หนึ่งจุดศูนย์แปด จุดค่ะมาดูฝั่งตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะคะเช้าวันนี้ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดลดลงไป หกสิบสองจุดสี่ศูนย์ จุดแตะที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบจุดสามเก้า จุดฮั่งเซ็งของฮ่องกงเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดสองเก้า จุดขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะคะลดลงไป สิบสองจุดแปดเก้า จุด ส่วนตลาดหุ้นไทยปิดตลาดในภาคเช้าวันนี้ดัชนีปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยค่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด จุด สวนทางกับช่วงเปิดตลาดที่เปิดตลาดเป็นในแดนบวกนะคะปิดตลาดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทค่ะ ราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐนะคะงวดส่งมอบเดือนธันวาคมลดลงไป สองเหรียญเก้าสิบเจ็ดเซนต์หรือว่าลดลงร้อยละ สามจุดเจ็ดสาม ค่ะราคาลงมาปิดที่ เจ็ด สิบสี่เหรียญยี่สิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ต่ำสุดในรอบ สี่ ปีหลังพบรายงานปริมาณการผลิตเชื้อเพลิงสหรัฐ แต่ระดับมากที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ส่วนเบรนท์ตลาดลอนดอนลดลงไป สองเหรียญสี่สิบหกเซนต์มาปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดเหรียญเก้าสิบสองเซนต์ต่อบาร์เรล ปรับลดต่ำกว่า แปดสิบ เหรียญสหรัฐเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สี่ ปีเช่นกันค่ะ ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำในประเทศค่ะ วันนี้ราคาทองในบ้านเราปรับขึ้นมา ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ โดยทองคำแท่งนะคะ ราคาที่ร้านทองรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วน ขายออกบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทค่ะ